การจัดฮวงจุ้ยในบ้านนะครับมันจะประกอบด้วยหลักการ2รูปแบบ อันดับแรกเรียกว่าสำนักรูปลักษณ์สำนักรูปลักษณ์เนี่ยก็คือดูรูปทรงวัตถุที่เป็นมงคลไม่มีแหลมทิ่มแทงอันนี้เรียกว่าสำนักรูปลักษณ์สำนักรูปลักษณ์มักจะเน้นในเรื่องของการลบเหลี่ยม และก็การตั้งวัตถุต่างๆที่เห็นแล้วมันมีความหมายที่ดีต่อชีวิต อันดับต่อมาคือสำนักพลังงานหรือสำนักทิศทางก็จะดูในเรื่องของตำแหน่งทิศทางเช่นหัวนอนควรอยู่ทางไหนประตูหน้าบ้านหรือประตูหน้าร้านควรจะเปิดออกเข้ารับพลังงานทางทิศอะไร การวางวัตถุมงคลควรจะอยู่ในทิศที่เป็นพลังงานทิศทางเสริมวัตถุนั้นด้วย แล้วก็ต้องเป็นทิศทางที่ส่งผลถึงเจ้าของดวงชะตาด้วยครับจริงๆแล้วเนี่ยวัตถุมงคลที่อยู่ในพื้นที่นั้นต้องสอดคล้องกับหลักวิชาการด้วยเรียกว่าอาจารย์ในสมัยโบราณบางท่านเรียกเทคนิคนี้ว่ามงคลซ้อนทับมงคล คือถูกตามวิชาการและต้องถูกใจอีกด้วย การเลี้ยงปลาสวยๆงามๆในน้ำสะอาดก็ทำให้น้ำมันเคลื่อนไหวน้ำเคลื่อนไหวก็คือน้ำที่มันมีพลังงานชี่นั่นเองครับ สำหรับคนที่ดูคอนเทนต์นี้แล้วสนใจในเรื่องของแซกีนะครับสามารถติดต่อผมได้ที่ สำนักฮวงจุ้ยกระแสธาตุครับ